สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวจระเข้งับงับกันนะคะ9 บาทค่ะ99 บาทค่ะ99 บาทท่านแน่ไม่ส่งซิกเลยนะ
เอาเริ่มก่อนเลย
ตาค่ะ โชคดี โส
อุ้ย
นีน่าโชคทุกคนฉันโชคดีมาก ขอให้เรากดปุ่มนี้แล้วเรา อุ้ย เพราะเรากดปุ่มนี้แล้วเราโชคร้าย
บางฉันว่าเงินไป
ขอให้เรากดปุ่มนี้เราโชคดี ขอให้เรากดปุ่มนี้เราโชคร้าย ขอให้เราก
ฉันยังไม่ได้กดเลย
ดปุ่มนี้เราโชคโคตรร้าย
ฉันเล่นมากที่จะเริ่มจากตอนนี้ อ้าวกลัว
งับแล้วครับ ฉันทุกคนฟัง ฉลามนั้นชอบงับคุณจระเข้นั้นชอบงับคุณ แต่ฉันนั้นชอบคุณงับ ทุกคนจระเข้ก็ไม่มีอะไรให้รีวิวมันที่กดน้ำนะ
ฉัน นี่ขอเป็นของเขาไปเป็นไฟได้
จบ ปิดท้ายด้วยการฉลองค่ะ
นี่นะจ๊ะ
ปิดท้ายด้วยการฉลองค่ะจบกดก่อนนะ ฉลองนะคะ มาดูกันเถอะใครจะได้ ถามพุ่มฉันขัดคำเลย โอ้